อย่าลืมมากดติดตามช่องอาร์มโซนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FreeFire Highlight by EPIC FF
คำเตือน คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกวัย เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยกลัวท่านจะเหงา ควรใช้จักรยานในการซื้อของที่เซเว่น โคตรโหดเลยนี่
ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ